นะคะ คลิปที่สองเราจะถักในส่วนของหู แล้วก็ปาก แล้วเราก็จะเย็บนะคะ เริ่มต้นเดี๋ยวเราเริ่มที่หูก่อนนะคะ เพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วนะคะ ให้เป็นวงกลมเหมือนเดิม แล้วก็ถักเข้าไปแถวแรกด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ ดึงไหมพรมขึ้น รูดงานเข้าหากัน แล้วก็ขั้นแถวนะคะ เหมือนเดิม แถวที่สองถักด้วย หก วี ค่ะ วี ที่หนึ่ง วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า แล้วก็ วี ที่หกนะคะ ต่อไปแถวที่สาม ถักด้วย เอ็กซ์ วี ค่ะ ได้หกชุด X V X แล้วก็ V X แล้วก็ V นะคะ ต่อไปแถวที่สี่จนถึงแถวที่หกค่ะ ถัก X อย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ จะได้แถวละ สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวไปจนถึงแถวที่หกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันค่ะ ได้หกแถวแล้วนะคะ เพื่อนๆปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วงนะคะ ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ดึง ดึงไหมสักเกือบสอง สองคืบก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ ถักแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้หูสองข้างนะคะ วางไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาถัก ส่วน ส่วนปากนะคะ ส่วนปากนี้มินจะใช้เป็นสี ออกครีมครีมนะคะ ครีมครีมหน่อย แล้วก็ เอ่อ เริ่มต้นถักส่วน ปากนี้เราจะ พันเข็ม เอ่อ พันไหมไปที่นิ้วเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ ถักเข้าไปแถวแรกที่ หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หกนะคะ ดึงไหมขึ้นค่ะ รูดงานเข้าหากันเหมือนเดิม แล้วก็ขั้นแถวนะคะ แถวที่สองค่ะ ถักด้วย หก วี วี ที่หนึ่ง วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า แล้วก็ วี ที่หกค่ะ แถวที่สามถักด้วย X แล้วก็ V ค่ะ ได้หกชุดนะคะ X แล้วก็ V เพื่อนๆถักต่ออีกห้าชุดนะคะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่ถัก X อย่างเดียวค่ะ แถวนี้เราจะได้ทั้งหมด สิบแปด X นะคะ จบแถวก็ปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วงค่ะ ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึง ดึงไหมประมาณเกือบสองคืบค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้ส่วนปากนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ชิ้นส่วนครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาเริ่มเย็บประกอบกันค่ะ อื่นเราจะเย็บส่วนหัวกับส่วนตัวนะคะ หัวกับตัวก่อนนะ หัวกับตัวนี้เราจะจบที่หลักเท่ากัน แอดมินไม่แน่ใจน่าจะประมาณสิบ สิบแปดหลักหรือเปล่า สอง เอ็กซ์ เอ สิบแปด หลักนะคะ ก็คือตรงเนี้ย สิบแปด เอ็กซ์ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะ สิบแปด เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเย็บอะค่ะ มันก็จะหลักชนหลักเลย ก็จะง่ายนิดนึงนะคะ อ่า หลังจากคล้องกับเข็มแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเอาเข็มมาแทง แทงเข้าด้านในค่ะ ที่หัวแบบนี้นะคะ จริงๆแทงไปตรงหลักไหนก็ได้นะคะ เราก็ดึงให้เขามาติดกันแบบนี้นะ เราก็แทงจากด้านนอกที่ตัวค่ะ แล้วก็ไปโผล่แทงเข้าด้านในที่หัว แทงแบบนี้ค่ะ แทงหลักต่อหลักเลยนะคะ แล้วก็ตอนแทงเข็มก็ระวัง ระวังใยนะคะ ระวังใยหลุดออกมา ในส่วนของคอกับหัวค่ะ ถ้าเราเย็บไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ เพื่อนๆอยากจะยัดใยเพิ่มก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะ ปิดที่เราเย็บอะค่ะ กรณีถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันยังไม่แน่น ไม่แน่นพอหรือว่า ถ้าต่อแล้วมันจะทำให้คอมัน อ่อน เพื่อนๆก็ยัดใยเพิ่มได้นะคะ นะคะ นี่ตอนนี้ก็ทยอยเย็บไปค่ะ เย็บหลักต่อหลักเลยค่ะ อาจจะมีเหลื่อมกันบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ของแอดมินจะไม่ยัดเพิ่มนะคะ เพราะว่า คิดว่าโอเคแล้ว จริงๆน้องหมีตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ ทำเป็นพวงกุญแจก็น่าจะได้นะ นี่ค่ะ ติดกันแล้วค่ะ ติดกันโดยรอบแล้วนะ เพื่อนๆก็ปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องใกล้ๆ แล้วก็ ขมวดปมสักปมหนึ่งนะคะ แทงเข็มเข้าไปซ่อนไหม ส่วนหัวหรือส่วนตัวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ หัวกับตัวติดกันแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ดูนะคะ จะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เลือกเองได้เลย เย็บส่วนแขนนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเอาแขนเนี่ยค่ะ มาบีบแบบนี้นะ แล้วก็เราจะเย็บตรง ตรงต้นแขนเขาเนี่ยค่ะ ให้ติดกันก่อนนะคะ เวลาเราเอาไปเย็บติดกับตัวมันจะเย็บง่ายค่ะ เหมือนเป็นงานงานชิ้นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เย็บก็แค่เย็บประกบกันนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้า ก็จะเอาแขนมาทาบ ทีนี้เวลาทาบอะค่ะ ให้เรากะด้วยสายตาให้แขนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่างขาแบบนี้นะ แล้วก็เวลาเย็บอะค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องเย็บจนติด ตรงที่คอกับตัวเขาติดกันนะคะ ให้เว้นช่อง ให้เว้นลงมานิดนึงนะคะ ให้เขาพอมีช่องระหว่าง ระหว่างคอกับตัวนิดนึงนะคะ ที่เราติดแขน เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอได้ทรงแบบนี้เรียบร้อย ก็เย็บติดเลยค่ะ แอดมินก็จะเย็บให้เขาติดกัน ติดกันแล้วค่ะ ติดกันแล้วก็ปิดงานนะคะ เวลาปิดงานอย่าลืมขมวดปมสักปมหนึ่งนะคะ สมมติถ้ามันหลุดขึ้นมา มันก็ยังมีปมตรงนี้ค่ะ คอยช่วย ช่วยดึงงานไว้ไม่ให้หลุดไปทั้งหมดนะคะ ติดแขนหนึ่งข้างแล้วนะคะ ต่อไปข้างที่สองเนี่ย แอดมินเย็บไว้แล้วนะคะ เย็บประกบเขาไว้แล้ว ทีนี้ก็จะเอามาทาบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ดูตำแหน่งให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างขานะคะ แล้วก็เย็บลงมาจากตรงรอยต่อคอกับตัวนิดนึง เย็บล็อกไปก่อนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แอดมินก็จะเย็บจริงแล้วนะคะนี่ค่ะ ติดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะปิด ค่ะ ใต้แขนแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเย็บส่วน ส่วนหูนะคะ ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องเอา เขามาเย็บ เย็บให้ติดกันก่อน มันแขนนะคะ เนี่ยค่ะ บีบเข้าหากันแล้วก็แทงเข็ม เย็บไปทีละหลักเลยค่ะ ให้เขาชิดกันติดกัน นี่ค่ะ ชิดกันแล้วนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาหาตำแหน่ง ในการ เย็บหูนะคะ เพื่อนๆเอาไหมพรมสีอื่นมานะคะ นี่แอดมินก็ใช้ไหมที่แอดมินคั่นนี่แหละ พาดลงไปตรงกลางเลยนะคะ กลางหัวเขาเนี่ยค่ะ คือให้รู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางก็คือลากมาก็อยู่ตรงกลางแขนสองฝั่งนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดมาช่วย ดูตำแหน่ง แอดมินจะให้ห่าง จากตรงกลางหัวค่ะ มาสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ปลายแถวที่สี่นะคะ ปลายแถวที่สี่ของทั้งสองฝั่ง นี่ค่ะ เราจะเย็บแบบนี้ เราจะติดเขาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะติดให้เขาเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่แบบนี้นะคะ เราก็จะวางแบบนี้ ปลายด้าน ด้าน ด้านหนึ่งเนี่ย เราก็จะให้ ตรงกับที่เรามาร์กไว้ แบบนี้นะคะ เราจับให้หูเขาโค้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ โค้งตามที่เราอยาก อยากจะ ได้ความโค้งอะค่ะ เดี๋ยวนะคะ กล้องมันไม่โฟกัส แบบนี้นะ เราพาดไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะได้จุด อีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็แทงเข็มไปเลยค่ะ ให้ไปโผล่ตรง ที่เราแทง เข็มหมุดไว้ จะได้ทรงแบบนี้ค่ะ พอเราล็อกตำแหน่งแล้วเราก็เย็บเลยค่ะ เพื่อนๆแทงมาจากด้านหลังนะคะ ให้ไปโผล่ด้านหลังตรงหัวค่ะ ให้ไปโผล่ด้านหน้า ด้านหน้าหูค่ะ แล้วก็แทงกลับมาที่ แถวข้างล่างสุดของหู ให้มาทะลุด้านหลัง แล้วก็แทง กลับ นิ้วก็ช่วย ช่วยจับหูไว้ก็ได้ค่ะ เพราะมันจะโค้งๆนะคะ เนี่ยค่ะ เย็บแบบนี้ค่ะ แทง แทงจากด้านหลังไปทะลุด้านหน้า แล้วก็แทงกลับมาที่แถวสุดท้ายของหูอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเย็บไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ ตอนเย็บก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้างานสีเดียวกันนะคะเย็บง่าย เนี่ยนะคะ มันหลุด เนี่ยค่ะ อีกนิดนึงก็ติดกันหมดแล้วค่ะ ติดแล้วค่ะ พอติดแล้วก็ปิดงานนะคะ ซ่อนไหม นี่ค่ะ ได้หูหนึ่งข้างแล้วนะคะ ส่วนหูอีกข้างหนึ่งแอดมินเย็บไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็เอามาร้อยกับเข็ม หูข้างที่สองนะคะ เราจะ เริ่มจากด้านนี้ค่ะ ด้านที่เรามาร์ก เข็มหมุดไว้นะคะ แล้วก็จับให้เขา โค้งๆเหมือนกับเหมือนกับหูแรกอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ เพื่อนๆใช้วิธีนี้ค่ะ กวาดเข็มจากหูด้านที่เราเย็บแล้วอะค่ะ ตรงที่อีกด้านหนึ่งอะนะคะ แล้วก็กวาดเข็มมา ว่ามันอยู่แถวไหนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็มา มาร์กตำแหน่งไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ นะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมินเอาทำตำแหน่งไว้ แล้วเราก็มาเย็บ จากอีกด้านหนึ่ง ไปโผล่อีกด้านหนึ่ง ที่เรามาร์กตำแหน่งไว้นะคะ เดี๋ยวมินจะเอาเข็มหมุดออกเลยนะคะ เสียวอ่ะ ตัวมันไม่ใหญ่ค่ะ กลัวเดี๋ยวเผลอกดมือลงไปแล้วก็จะโดนเข็มหมุดแทง นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ อพอได้ตำแหน่งแล้วเราก็เย็บเลยค่ะเพื่อนๆ เย็บเหมือนตอนหูแรกเลยค่ะ แทงจากหัวมาโผล่ด้านหน้า แล้วก็แทงไปที่ แถวแรกของหู นี่ค่ะ ติดกันแล้วค่ะ ปิดงานนะ ซ่อนไหม นี่ค่ะ หูมันก็จะโค้งๆนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเย็บส่วน ส่วนปากนะคะ แล้วเดี๋ยวปักจมูกกันค่ะ ปากนี่เดี๋ยวเราเย็บไปก่อนนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยยัดใยนะคะ แล้วก็จะยัดใยไม่เยอะมากค่ะ ส่วนปาก เพื่อนๆทาบมานะคะ กะเอานะ หรือว่าถ้าไม่ชัวร์ค่ะ แผนเดิมค่ะ เอาไหมพรมสีอื่นมาพาดค่ะ พาดจากตรงกลางหัวเนี่ยค่ะ แล้วก็ ให้รู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาปากเข้ามา วาง ให้อยู่ตรงกลางไหมเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดค่ะ มาร์กตำแหน่งไว้ ล็อกตำแหน่งไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็วิธีการเย็บนะคะ เพื่อนๆแทงไปที่ ที่หัว ให้เข็มมันดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็แทง แทงมาที่ปากแบบนี้ค่ะ แล้วก็แทงลงไปที่หัว แล้วก็เกี่ยวมาที่ปาก นะคะ เย็บแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเย็บไปสักพักหนึ่งค่ะ ใกล้เกือบเกือบ ครบอะครบ เย็บครบอะค่ะ แล้วเราค่อยใส่ใยเข้าไปเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ แอดมินเอาเข็มหมุดออกก่อนนะคะ แล้วเราก็เย็บต่อ เดี๋ยวเย็บอีกนิดนึงนะคะ อ่าแอดมินจะใส่ใยแล้วนะคะ ใส่ไปนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ เอาแค่ให้พอ เหมือนดูให้จมูกเขานูนขึ้นมานิดนึง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นูนขึ้นมานิดนึงนะ แล้วเราก็เย็บต่อค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดงานนะคะ แล้วก็ซ่อนไหมค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ในส่วนของจมูกอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นจมูกสำเร็จนะ นี่แอดมินก็มีนะคะ ถ้ามีจมูกสำเร็จก็ใช้จมูกสำเร็จแปะก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นไหมพรมอะค่ะ ไหมพรมสีพายของเรานี่แหละ เป็นสีเข้มสีดำหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือสีน้ำตาลเข้มก็ได้ค่ะ เอามาปักนะคะ เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวแอดมินจะปักนะคะ เดี๋ยว ใช้เป็นไหมพรมสีพายสีดำนะคะ แอดมินเอาไหมพรมไหมมาไหมไหมพรมสีพายสีดำนะคะ ตัดมาประมาณสามคืบนะคะ ใช้เต็มเส้นเลยนะคะ แล้วก็มาร้อยกับเข็ม แล้วก็ขมวดปม วิธีการปักนะคะ เพื่อนๆแทงจากคอเขาค่ะ แทงจากคอนะ ให้มาโผล่ตรง โผล่ตรงกลาง ตรงกลางจมูกเลยค่ะ แล้วก็ดึงให้ปมเนี่ยมันเข้าไปซ่อนอยู่ข้างใน ไม่ต้องดึงจนเขาทะลุออกมานะคะ เสร็จแล้วก็พาด พาดไหมสีดำเนี่ยค่ะ ขึ้นมาจน เกือบ จนแถว จนแถวสุดท้ายของสี สีปากเลยอะค่ะ แล้วก็แทงกลับมา ตรงกลางเส้นที่เราพาดเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ แอดมินจะทำจมูกเขาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะเฉียงไหมออกมาประมาณสองหลัก แล้วก็แทงไปอีกด้านหนึ่งห่างกันประมาณสองหลักเหมือนกัน จะทำให้เขาเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนนะคะ อาจจะยังดูเบี้ยวๆอยู่ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ปักเนี่ยค่ะ ปักเข้าไป ให้สีขาวมันเต็ม ค่อยๆปักไปค่ะ ใช้เต็มเส้นมันก็จะ ปัก ได้เต็มเร็ว แต่ว่ามันจะดูหนานิดนึงนะคะ ปกติเวลาปักแอดมินมักจะชอบ ใช้แค่สองเส้นของสี่พาย แต่ว่าตัวนี้ลองดูค่ะ ลองปักแบบหนาๆดู นี่ค่ะ ใช้เต็มเส้นมันก็จะปักได้เร็ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็จัดทรงนิดนึง ส่วนของเส้นจมูกอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ยาวกว่านี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ แอดมิน ลองดูนะคะ ถ้าอยากได้ยาวกว่านี้ อ่า เราแทง แทงลงไปยาวเลย แล้วก็พาดกลับมา แบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้น ยาว ปิดงานค่ะ เกี่ยวไปที่สีดำ เส้นไหนก็ได้ค่ะ นิดนึง ขมวดปม แล้วก็ซ่อนไหม ก็มา ก็มาแทงมาที่ปลายจมูก ปลายเส้นเขานี่แหละค่ะ แล้วก็ตัด เราก็จะได้จมูก ไม่น่าเกลียดนะคะ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้าย ติดตาค่ะ ตานี่แอดมินใช้ขนาดเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดมินวัดให้ดู ประมาณ ประมาณ เจ็ดค่ะ เจ็ดมิลนะคะ ของ ของแอดมินจะใช้เป็นตาแปะนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นแบบตาน็อตหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน เวลาติดตานะคะ คือแอดมินชอบติดตาหมีแบบนี้ค่ะ ติดแบบชิด ชิดจมูกเลยค่ะ เดี๋ยวป้ายกาวก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ชอบติดประมาณนี้ค่ะ แอดมินว่ามันน่ารักดี เนี่ยค่ะ เรียบร้อย เราก็จะได้น้องหมีมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนี่ยค่ะ ถ้าถักแบบหลายๆสีหลายๆตัวแอดมินว่าน่าจะน่ารักดีนะคะ แล้วก็จริงๆไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ทำเป็นพวงกุญแจน่าจะได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ วัดให้ดูว่ากี่นิ้ว ประมาณ ถ้าจากหูลงมาก็ประมาณห้านิ้วค่ะ ห้านิ้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองถักดูนะคะ เนี่ย ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะ ด้านหน้าด้านหลังนี่ค่ะ ถักสีอื่นเลือกสีสันเองได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เอาที่เพื่อนๆแบบอุปกรณ์ที่เรามีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะได้น้องหมีมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนี่ค่ะ ถักกันค่ะค่ะ ยังไงนะคะ รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องแอดมินนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสนุกกับงานถักนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ให้แข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ